ฉะนั้นตอนนี้เมื่อเปิดปายเสร็จสับเรียบร้อยเขาจะได้ประกอบพิธีทำพ,พระพุทธศาสนาในการถวายวิหารสุ้มประแลอาระกอบปายวัดนะครับประกอบในเชิญพุทธศาสนนถวายสิ่งนะ้วยกระหังคณะพระสงฆ์เข้ายังโรงอุโบสถบนวิหารปลวงอันเอาน้อยเอาใจเจ้าบอกคือถวายสิ่งแต่คือผลธรรมคือปอนตัวยอย่าเจ้า hôm cần mốt là ok bốn chào hôm còn cần nếu bọc ạ, má mami này mình áo chào ok cháu mù liáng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  mù ไปวัดสองแฉ e. จัดอ๋อจัดไปแล้วคะอืมฮะออาไปบนบนน้อออไปบน๋อ้ <c oughs> คนรอนต้อยหลังกะงามขนาดเลยเนาะศาสทู่นอนจอนนี้ได้หน่อยวันนี้จุดข้ชอบใจรอนน้อยเอามือปิดกล้องอ๋อแต่เปิดนอนถวาย ตัวหมดอู้1งามขนาดเลยมีไหนล่ะทําไมลายทําไมลายวะโหใจหมวกว่าทําไมลายวะนี่หน้าวะว่าก็มันลายเต็มอ่ะอันว่ะ